เอฟ ซี นะ
สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาอยู่ตลาดนัดกรีนมอนะคะ ตลาดวันอาทิตย์นะคะ ตลาด เอ่อผัก ป่าธรรมชาติ ผักปลอดสารนะคะ อาหารของป่านะคะ มีมากมายเลยนะคะ ให้เลือกนะคะ วันนี้นะคะ เราเข้าฝั่งนี้นะคะ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาติดธุระนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะโอ้โหนี่มีเห็ดโคลนนะคะทุกคน เห็ดปลวก สวยมากเลย มีเห็ดนะคะ กล้องละเท่าไหร่ละยาย กล้องละห้าสิบบาทนะ เพิ่งตื่น <laughs> ลุกไม่ไหวสวัสดีสวัสดีค่ะ ไม่ได้ขายของบ่พี่ โอ้ขายดีเนาะ หมดเร็วเนาะของน่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อืมไม่มีผักขาย ฝนตกทำผักไม่ได้อ่าโอเค มีกาละเมด้วยเหรอคะโอ้โห กาละเมเหรอคะ อะไรข้าวเหนียวเหรอคะเนี่ย ข้าวเหนียวแดง อันนี้เขาเรียกอะไรคะแม่
ไอ้นั่นขนมลาจ้ะ
ขนมลา
ลาใต้
ลาใต้เหรอคะ อะไรยี่สิบเหมือนกันเหรอ
ใช่
อ๋อทุกคนมีกะละแมมีขนมลาด้วยกินอะไรดีเพื่อนๆนะคะ
กะละแม ข้าวเหนียวแดง
มีขนมลา นะคะ ให้เพื่อนๆทายสิว่าแอดมินจะซื้ออะไร <laughs> สมัยเด็กๆชอบกินมากเลย กะละแมห่อหนึ่งแม่ กะละแมค่ะทุกคนกะละแมขนมใต้ค่ะทุกคน ค่ะบรรยากาศตลาดนะคะ เสียงดีมากค่ะทุกคน
ต้องผจญ เหมือนดัง
เสียงดีมากเลยอ่ะ แม่สวัสดีค่ะโอ้วันนี้มีปลาด้วย ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย ถุงหกสิบนะ
ต้มนะ ไม่ทอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรดีจ้า
สวัสดีแม่ค้าค่ะ เชิญเลยค่ะ ปลาไหลนะคะปลาไหลตัวโตๆโลเท่าไหร่ละอีหลาคำแพง
ร้อยหนึ่งทำแล้วใช่
อีหลาปลาไหลตัวใหญ่โลจักบาท
สองห้าค่ะ
สองร้อยห้าสิบค่ะทุกคน
สองร้อยอยู่ในถังนี้
สองร้อยเล็ก
ในถังนี่
โอ้โอเคโอเคโอเค
เอาเป็นๆก็มีนะจ้า
โอ้โหปลาเป็นๆค่ะ
จะเอาเป็นก็ได้เอาแบบไหนก็ได้
เอาเป็นก็ได้พี่
เอาเอาเป็นเป็นครึ่งโลเอาไปต้ม
เออเอาเป็นเป็นครึ่งโล
เอาไปผสมกัน
อืม
จ้ะ กุ้งฝอยไม่มีค่ะ
นี่นะคะทุกคนปลาไหลนะคะ
ตัวใหญ่หน่อย
ปลาใหญ่ มีโลสองร้อยกับโล
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบจ้ะครึ่งกิโลก็หนึ่งร้อยนะคะทุกคน เนี่ย แค่นี้ก็อิ่มแล้วมัน
ร้อยยี่ได้ไหม
นี่ก็คือ อันนี้จากแหล่งธรรมชาติจริงๆนะคะทุกคนจากแหล่งธรรมชาติจริงๆนะคะ น้องเขาการันตีได้เพราะว่าของเขาซื้อไปจะรสชาติงั้นน้องก็ขายจะขายดีมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ปลานะคะปลาช่อนปลาขาว เอ่อปลาตะเพียน นี่เลยนะคะทุกคน กองละห้าสิบบาทเห็ดปวก ปลาไหล ต้ม ต้มเปรตก็อร่อยนะคะทุกคน ต้มลาวๆนะคะนี่คือแหล่งปลาธรรมชาติห้วยเสนงนะคะทุกคนเนาะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคะ
อันนี้เขาได้บานเมื่อเช้าได้มาแบบจุ่ม
บ่
ๆได้แบบเค็มๆเลยเมื่อเช้า
อืม อืม สิบเหรอคะ
จ้าเป็นร้อยห้าสิบ
เป็นร้อยห้าสิบนะคะทุกคน โอเคค่ะ ค่ะมาตรงนี้เหมือนกันอ่ะ
เขียวหวานไหมครับเขียวหวานลูกชิ้นปลาครับพี่ ดูก่อนครับร้อนๆเลย
ขายตลาดไนท์ บาซ่าสุรินทร์แล้วก็ตลาดสดนะ มาขายแกงเขียวหวาน ค่ะพ่อครัวตัวกลมนะคะทุกคน ป้าอูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ป้าอูว่าให้ทายซิว่าทำไมหนูมาสาย
เออทำไมมาสายล่ะวันนี้ หมดแต่แวะที่ไหนล่ะ
มีผักสมุนไพรนะทุกคนบ้านๆนะคะ ก็มีตั้งแต่เห็นไหมฮะ อันนั้นบอระเพ็ด กะเพรานะคะสิบบาทสิบบาทนะคะ <laughs> ยายก็มานั่งขายโอ้ยขยันกันเลยกี่ปีแล้วคะแม่จ๋าสวัสดีค่ะ กี่ปีแล้วคะ แปดสิบโอ้โหยังแข็งแรงโอ้หนูสิแข็งแรงขึ้นแม่บ่เยอะหนูคือเมื่อยเลย โอ้โหสุดยอดเลย อยู่ที่ไหนคะเป็นคนที่ไหนคะแม่
บ้านสมิท
บ้านเสม็ดนะคะ บ้านไบรเวงอยู่ตรงไหน บ่บ้านเสม็ดนะคะ
บายเวง
อืม นี่นะทุกคน โอ้ ขายทุกอาทิตย์ใช่ไหมใครมาส่งคะ อ๋อเหรอคะอ่ะแก้เหงาไปเนาะ
ยาแก้เหงา
ลูกเขาลูกเขาไม่ได้ห้ามไม่ให้ขายบ่ ลูกเขาห้ามไหม
ห้ามเลยยาย
แต่
ยายไม่อยู่
เห็นไหมทุกคน <laughs> อร่อยเดียวนะ อ่าเหงาใช่ไหมเอออันนี้ก็หนูเหลือเยอะนะแม่หนูก็เลยไม่เอาด้วยถ้าหนูไม่เหลือเยอะหนู กินไม่รู้ว่าอีกสองเดือนจะกินหมดหรือเปล่าซื้อไปอ่ะมันถูกมากเลย นะคะโอ้แปดสิบปีแปดสิบปีใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลย ให้ยายอายุมั่นขวัญยืนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะยายนะคะ หมกหมูหมกปลาซิว
ปลาซิวหมดแล้ว
หมดแล้วสามารถสายปานีคือสิได้กิน ได้ค่ะ
จ้า จ้าโอ้น้ำขิง จ้าเฮีย เอาไหมคะ เอานี่แหละเฮียไอ้นั้นเขาจองแต่เขาจองปากเปล่าหนูก็เลยวางขายเลยค่ะ
ไส้กรอกหมูล้วน
แม่ค้าแม่ค้าร้อนค่ะร้อนเงินค่ะก็เลยขายเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ต้องต้องเป่าพัดลมนะคะ ร้อนเนี่ยน่ะ
เอาคอร์สยี่สิบใช่ไหมคะ เอาเพิ่มยี่สิบ
เกือบหมดแล้วตัวนี้
ซื้อเมล็ดตั้งเม็ดละยี่สิบบาทครับผมซื้อมาปลูก
มาสายคือแม่เลย โอเคค่ะ ปลาเธออร่อยมากนะ
ก็ผมผมได้ผมได้แล้วผมก็เอาไว้เป็นพันต่อ
ชินโจหมูแดดเดียวสวัสดีค่ะ
ขาขาจะมี
เผาแห้งเลยถ่ายแบบนี้เลย
ขาเลย ก็แห้งลืมขา
แล้วก็อย่าลืม
รับปริญญาลูกก็เลยเก็บ อาทิตย์หน้านี่แหละไม่ได้มา โคราชโคราช แต่ละวันเสาร์อาจจะอาจจะต่อศรีสะเกษเลยก็เลยต้องจะกี่ได้มาจากบัว คือสิ
เรื่องนึงเขาสิได้หลายเพราะเขาเรียนเรียนซื่อๆเขายังได้หลาย
ทุกคนบรรยากาศตลาดนะคะ ตลาด นัดกรีนมอวันอาทิตย์นะคะทุกคนวันอาทิตย์ที่ เอ่อ ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะบรรยากาศตลาดนัดกรีนมอวันอาทิตย์ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็จะมีโอ้โห นี่บอกนาวหน่วยใหญ่ๆนะ ส่วนมากจะ โอเค ถุงละยี่สิบบาทนะคะทุกคน โอเค ของพื้นบ้านเยอะนะคะ โอ้ต้มหมกหอยพี่น้องมานี่ หอยจูบด้วยค่ะ กินข้าวแล้วนะทุกคน โอเค อ่ะขนมดอกบัวแม่สนีแม่สนีสวัสดีค่ะ อ่าเกือบหมดแล้วเว้ย เกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้ว นะคะหนูมาสายมือนี่แม่ ข้าวจี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเคกำลัง อืม กำลังมา มาสายมือนี่หนู เกือบหมดแล้วบ่ สวยสวยนะทุกคนอันละสิบบาทนะชิ้นละสิบบาทขายอยู่ตลาดในบาซ่าสุรินทร์ด้วยนะคะ
เลือกได้ดูได้นะคะ
นางสวัสดีค่ะ
คือมาโมมี่
ออกสายนะ
รับอะไรดีจ้าจ้า น้อยแล้วจ้า ครับ
สัญลักษณ์ขันมาสายสิบอะไรถือหอดกล่องสายกล่อง
นั่นแหละ จะพอเห็นปลาหลาย
อืม
มาตื่นสาย
นี่คือบรรยากาศตลาดนัดกรีนมอลล์วันอาทิตย์ที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะฝั่งโซนอาหารนะคะทุกคนคนเยอะมากเลยนะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ก็ช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ก็หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ